จองเต็มภายใน เจ็ด วันนะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มัน fully book ตลอดเวลา
Fully book ตลอดตบมือรัวเลยอ่ะ
แต่ว่าปีเดียวไม่ถึงปี survey ทุกตึก
ปีเดียว survey ทุกตึกหนึ่งปีเต็ม
ทุกตึกด้วยตัวเอง
อ่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เพราะว่าเรากำลังอยู่กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์สามร้อยกว่าห้องที่โอ้โห สวยมากคือเห็นภาพก็คือแบบว้าวมากเลยนะคะ กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ชื่อ The Next นะคะ คุณแฮปปี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณแฮปปี้กันกับเทคนิคการประสบความสำเร็จนะคะทำยังไงให้ห้องพักนะคะเต็มแบบทะลุมิติมาก
สวัสดีค่ะ
occ rate ระดับ
ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออคุณแฮปปี้ตอนนี้ที่ทำตัวอพาร์ตเมนต์อยู่แถวไหนคะ
เอ่อมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
อยู่แถวมหาวิทยาลัยรังสิตเนาะแล้ววันแรกที่เริ่มต้นเนี่ย
เคย
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราทำธุรกิจตรงนี้คะ
ค่ะ อ๋อ คือเริ่มมาจากคือคุณแม่เนี่ยทำหอพักมาก่อน หอพักเฉยๆเอ่อจากอดีตทำเป็นหอพักธรรมดา
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกเออเรามาต่อยอดทางด้านนี้ดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เลยคิดว่าขับรถ survey ดูที่ดิน
อืม
โจทย์ก็คือเราทำการบ้านก่อน
อืม
เรามีความรู้สึกว่า survey ทั้งหมดแล้ว เราอยากเป็นผู้แตกต่าง ที่เราตอบโจทย์เอ๊ะเราเราจะทำอะไร เราเป็นคนชอบท่องเที่ยว
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกอ้าวงั้นเราเป็นคอนเซปต์ก็คือ City around the world
อือหือ
อ่าค่ะ แล้วเราก็เลยมีคอนเซปต์เสร็จแล้วเราก็เลยสร้างตึกธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็เป็นใส่ดีไซน์เข้าไป
อืม
เราก็ทำทุกอย่างให้มันแตกต่างหลังจากเราสร้างเสร็จก็จองเต็มภายใน เจ็ด วันนะคะ
ค่ะ
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้อง คือคือจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิบ สิบสอง ปีเนี่ยคือจนมาถึงโควิดอะค่ะ มัน fully book ตลอด เวลา
Fully book ตลอดตบมือรัวเลยอ่ะสิบห้าปี
แต่ว่าก็ก็แต่มันก็ต้องมีเรื่องการตลาดมาแทรกนิดนึงก็
ค่ะ ทำกันบ้านนานไหมคะ
เอ่อก็ประมาณไม่ค่ะปีเดียวไม่ถึงปี survey ทุกตึก
ปีเดียว survey ทุกตึกหนึ่งปีเต็ม
ทุกตึกด้วยตัวเอง ก็คือทำการบ้านก่อน ตีโจทย์การตลาดให้แตก แล้วก็ก็จะมีลูกค้าบอกต่อเอง
อืม
แล้วก็ที่เหลือก็คือใส่เรื่อง service ลงไป เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราตัวเราอ่ะอาจจะไม่ได้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเราก็ส่งต่อเจ้าหน้าที่ หมายถึงว่าลูกค้าต้องการอะไร เราต้องจัดให้อะไรที่ให้ได้ให้
อืม อืม
เพราะว่าอันนี้คือ
อืม
marketing ทางอ้อม
นี่คุณแนวคิดเดียวกับคุณอนันต์อัศวโภคินเลยนะ
ไม่ทราบว่า
จริงๆ จริงๆ นี่คือแบบโห
ค่ะแล้วเรามีรถ
ระดับคิดระดับประเทศเลย
เรามีรถตู้บริการรับส่ง ซึ่งทุกตึกก็มีเหมือนกันหมด
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็พยายามเติมอะไรที่คนอื่นไม่มี อย่างเช่น
ค่ะ
ทุกหอบริเวณแถวนั้น สิบ กว่าตึกทั้งหมดเนี่ยไม่มีตู้เย็น
อืม
แต่เรายอม invest cost ตู้เย็นให้สำหรับตอบโจทย์ที่ไม่ต้องขนเข้าขนออก
อืม อืมอืมอืม
คือเรายอมเสีย cost ตรงนี้ซึ่งเป็นจุดขายที่แตกต่าง
ค่ะ
ได้เลยแบบก็เป็นอีกจุดหนึ่งคือเราต้องตอบโจทย์ว่าเราเป็นใครเราต้องการทำอะไรทำอะไรให้แตกต่าง
ค่ะ
เราจะไม่เหนื่อยเรื่องการ หาลูกค้า
อืม
แล้วลูกค้าก็จะวิ่งมา
วิ่งมาหาเราเองอ๋อ
เอง แล้วก็ พอหลังจากโควิดอะค่ะช่วงโควิดมันไม่ดีจริงๆนะคะ แต่เราก็พยายาม balance ให้มันอยู่ได้ แต่หลังจากโควิดมันเบาแล้วมหาวิทยาลัยเปิด เราก็เป็นตึกแรกที่เต็มก่อน แต่ว่าไม่ได้แอบบอกใคร
สุดยอดมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันต่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ยืมตัวคุณแฮปปี้มาจากคอร์ส Real Estate Developer รุ่น สิบ เดี๋ยวนิดนึงให้เรียนมาวันนี้วันที่ สอง แล้ว
ค่ะ
เออให้คุณแฮปปี้พูดถึงบรรยากาศการเรียนวันแรกนิดนึงค่ะ เพราะว่านี้ยังเรียนไม่จบนะ
โอเค
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ คือตอนแรกก็ยังเอ๊ะ เราจะมาลงดีไหม แต่ว่า <laughs> เห็นคุณเอิญเนี่ยคือเด่นแปลกจากคนอื่นแล้วเราก็รู้สึกสนใจ เสร็จแล้วพอมาฟังอะค่ะ คือสิ่งที่มีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วได้มากกว่าที่คิดได้ connection
อืม
แล้วก็ได้ความรู้บางจุดที่เราคิดไม่ถึงจริงในมุมมองของคนอื่นนะคะ
ค่ะ
เราก็ได้แนวคิดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือได้ทั้งแบบจากเพื่อนในคลาสด้วยแล้วก็วิทยากรด้วย
ค่ะ วิทยากรด้วยวิทยากรสำคัญ
เพื่อนๆ connection ในคลาสเป็นไงบ้างคะ น่ารักไหม
โอ้น่ารักมาก อันนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมากค่ะค่ะค่ะ
เนาะเผื่อไปต่อยอดกัน
เผื่อต่อยอดกันใช่ แล้วก็จำเป็นสำคัญจริงๆค่ะ ค่ะ
ขอสามคำนิดนึงค่ะสำหรับการเรียน
ค่ะ
เอฟ ดี เอ ในวันกว่า
ประทับใจค่ะ
<laughs> โอเค นี่คิดสดถามสดนะเออ
อ่า ค่ะ
โอเค ขอบคุณคุณแฮปปี้มากนะคะ
ค่ะค่ะ